สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตในกลุ่ม Meteorite อุกกาบาต Classification นั่นเองนะครับกลุ่มนี้จะมีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนะครับแคปภาพและเอาไปขยายดูเองได้เลยทีหลังเราจะให้ดูนะครับผิวเขาจะละลายแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยเว้าเว้าเว้าแล้วก็ผิวละลายเป็นหยดเนี่ยครับ ย้อยเป็นหยดเป็นนี่เลยครับเห็นไหม โดนเผาไหม้อย่างรุนแรงนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ แคปภาพขยาย เป็นไงครับละลาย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  โอ้โห ละลายละลายครับละลาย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  ละลายเลยครับละลาย โอ้โหสุดยอดครับละลายเลยครับ มันละลายจริงๆด้วย ดูครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดครับ แคปภาพขยาย นี่เป็นไงครับ โอ้โหดูผิวละลายชัดเจนเลยครับเป็นหยดเป็นหยดเลย โดนเสียดสีนะครับ โดนเสียดสีจนละลายนั่นเองนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองได้เลยนะครับ แคปภาพขยาย เพื่อนๆเห็นไหม ตรงกลางอ่ะจะยังเป็นด้านที่ชี้ขึ้นฟ้าเลยไม่โดนเสียดสีจากชั้นบรรยากาศของโลกเขาก็จะเป็นเม็ดจุดๆๆสีขาวสีดำนะครับ นี่ ผมให้ดูครับด้านบนสุดละลายแต่ด้านนี้ ยังเป็นผิวหินปกตินะครับ เป็นจุดๆๆดำๆเหมือนผงน้ำตาลนะเนาะแล้วก็สีขาวสีดำนะครับเห็นไหม ส่วนตรงกลางเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า จะมีสีออกเหลืองๆใช่ไหมที่ว่ากึ่งๆละลายนะครับ ส่วนด้านสีดำสีขาวเป็นผงเนี่ยยังไม่ละลายส่วนด้านบนนี่เป็นไงละลายเลย ด้านบนละลายเลยแล้วก็สีดำสีขาวเป็นผงยังไม่ละลายแล้วก็ไล่มาสีน้ำตาลเหลืองตรงนี้เริ่มละลายนะครับ ละลายนิดๆนี่แต่ด้านบนละลายเลยใช่ไหม ด้านล่างก็ละลายด้วยนะครับ โอเค แคปภาพขยาย โอ้โหเป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ ผิวละลายชัดเจนนะครับ เป็นไงครับ ผิวละลายชัดเจน เป็นยังไงบ้างครับดูผิวละลายชัดเจนเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ